บ่ สิมาคอยพิจารณาทีหลัง
อาจารย์
สิเอาจริงหรือบ่เอาจริงนะ จั่งสิมาคอยพิจารณา
ตั้งแต่มื้อแรกไปอาจารย์ลองวางแผนใหม่เด้อ อาจารย์คือว่าเป็น เดี๋ยวผมสิแคปตัวนี้ส่งให้อาจารย์ไปอ่านมันขึ้น
เดี๋ยวผมจะอ่านมันขึ้น
ครับ อ่านมันขึ้นเด้อ ตัวนี้เนาะ หมายว่า 150,000 นี่
ส่งเข้ารหัสผมโดยตรงหมดเลย
ได้ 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 โอเค บัดทีนี้อาจารย์มาเด้อ บัดนี้ สมมุติว่าบัดนี้ อันนี้คือว่าแผนสองแผนแล้วล่ะ คือแผนคนจบแล้ว แล้วก็แผนงานจบแล้วเนาะ เป็นທຶນมาแล้ว 150,000 บาท เฮาก็บ่แม่นสิเอาเงินมาเล่นมาเดียวหรอกครับ เทื่อละน้อยไป แต่ว่าอยู่ในงบตัวนี้ ตามขอมันเนาะ บัดมาเบิ่งบัดนี้กระบวนการปฏิบัติเกิดว่าลงปฏิบัติจริง แล้วมันสิเป็นเงินขึ้นมาจะให้ได้ 200,000 บัดนี้ ผมอธิบายสามข้อ คือแผนคน แผนเงิน แผนงาน แล้วก็แผนเงิน แล้วมาเบิ่งปฏิบัติให้ได้ 200,000 กำไรขึ้นมาจั่งใดบัดนี้ เบิ่งเด้อ แสดงว่าเฮาเปิดพื้นที่สินค้าสี่รหัสอาจารย์ รหัสบนนี่ของเฮาเอง 95 ห่อ รหัสสองก็ชื่อเฮา รหัสสามก็ชื่อเฮา แล้วเฮาผังขึ้นไปก็ว่าไป มีสินค้าแล้วเนาะ บัดนี้มาเบิ่ง เมื่อเฮามีสี่รหัสจั่งซี้แล้ว เฮาก็เอามาวางไว้นี่ จั่งนี้ นี่ ตัวเฮาวางแผนหาคนเนาะ คนหนึ่งก็อยู่รหัสนี้ คนสองรหัสนี้ คนสามรหัสนี้ คนสี่รหัสนี้ คนห้ารหัสนี้เนาะ นี่เนาะ บัดนี้ คันเฮาเดินตามแผนนั่น แสดงว่าสายหนึ่งเฮาลง 5 มื้อ เป้าหมายคือ ให้มันเกิด 16 ตัน ก็คือเทิงแถมนี่ ให้มันได้ขัน 320 กระสอบ จะได้ก็ได้อยู่แล้ว ให้ตามแผนเฮาได้ลงนี่ บัดนี้เสื้ออีก 10 โต VIP อาจารย์ ที่ว่าเฮาตัดไว้ให้เพื่อเฮาจะปั้นกลุ่มนี้นี่ บัดนี้เฮาไปลงหาลูกค้าอยู่ผู้ใหญ่บ้านนั่นแหละ ลงไป เฮาเป็นคนพาเฮ็ดเองว่ะ ไปกับไอ้พวก
6,500
บ้านนี้ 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 ผู้นี้คือ ไปลงกับเราแต่เสร็จ ต้องเฮาไปตามที่สอง แล้ว คันเฮารวบรวมได้เท่านี้ตัน เราได้เสื้อตัวนี้ แล้วเป็นตัวแทนเฮาตลอดชีวิต และเอาเราไปบริษัทนำ เขาจะบอก คือหมายไว้ หมายไว้ หมายไว้ แล้วเสื้อเขาก็สิได้คนละโต เฮากะว่าเนี่ยจัก 10 ท่านซะ เขาก็ได้ 10 คนแม่นบ่ แล้วก็บัดนี้เขาเอามาให้เขา 10 คนนี่ เขาเอามาให้เฮาคนละ 2 ตันอาจารย์ 2 ตัน เขาได้ 20 ตันเลยนี่ แต่เขากะว่าเอาแต่ 16 ตันพอนะ เพื่อนั่นเพื่อนี่ บัดนี้กาแฟจักรยานนี่ไปอาทิตย์หนึ่งข้อยขายได้อยู่เกินอยู่แล้วนี่ 95 ห่อนี่ แสดงว่าเขาลงเองหมดล่ะ ได้อยู่แล้ว ปุ๋ยน้ำมันก็มีอยู่แล้วเนาะ บัดนี้แต่ละสายเป็นคือกันเบิด คือแผนเฮา เป้าหมายเฮา บัดนี้สมมุติว่าถ้ามันเป็นคือกัน บ่เอาคะแนนตัวอื่นเลย เอาแต่ปุ๋ยเม็ดซื่อๆ ปุ๋ยเม็ดนี่ถ้ามันมา 15 ตัน 16 ตัน 15 ตันมันก็มี 7,500 คะแนนเนาะ
7,500
ขึ้นมา แต่ตัวนี้มาอีกปึ๊บ เอาแต่จับคู่ ค่าแนะนำ บ่เขียนใส่ เอาแต่จับคู่เด้อ 6,000 อันนี้ ฟังตัวนี้ขึ้นมาปึ๊บ 7,500 ตัวนี้รวมกันสองอันนี้เป็น 15,000 ตัวนี้ได้อีก 6,000 บัดตัวนี้บวกกัน 15,000 ใช่ ตัวนี้บวกกันได้ 20,000 กว่า ตัวนี้เอา 15,000 ปึ๊บ ตัวนี้ได้อีก 12,000 บัดตัวนี้จับคู่อีกตัวนี้ ตัวนี้จับคู่ตัวนี้เก่งปึ๊บปึ๊บขึ้นมานี่ ก็ได้อีก รวมแล้วทั้งค่าแนะนำค่าสารไล่ไป 33,000 นะ เบิ่งตัวใดมาบัดนี้ 33,000 เอาตัวใดมาแล้ว อันนี้ผังเลยเด้อ บ่ทันลงตัวนี้ หมายความว่านี่คือแผนเนี่ยเขาเซ็นอยู่33,000แหละจากผัง ตัวเขาลงทุน150,000นะเพราะว่ากินอยู่เขาไล่เบิดเลยตัวนั้นนี่บ่มีหยังเสียละเด้น้ำมันไล่เบิดแล้วเขาเสียอะไร33,000อ่ะ33,000อ่ะตัวนี้จากผัง มาเบิ่งมาเนี่ยกำไรกับของแถมมาเบิ่งของแถม รายได้จากการจำหน่ายปุ๋ยเม็ดแบบนี้เด้อเขาค่าขนส่งนี่เขาบ่นับใส่เด้อก็คือว่าถือว่าให้มันเนื้อมันนางมันไปหอดเขาอ่ะอย่ามันเหลือจะได้การถือว่ากำไรไป1,000ต่อตัน15ตันกับ15,000ตัวนี้แล้วแต่เนาะ ปุ๋ยแถมนี่ฟรี1ตันต่อสายกับ10ขวดตัวนี้ก็ได้ค่าเปิดตลาดพื้นที่อีก15ตันตัวนี้6,000ต่อสายเงินเขาได้เด้อเพราะผมบ่ให้เขาดิเพราะเขาเป็นคนเดินตลาดเอง นักวิชาการอีก200% 7,500ได้15,000อันนี้ของเขาเขาบ่ได้บอกเขาดิ นี่นักวิชาการ100 EP นี่ก็เป็นของเขา เนาะเอามาคูณหาบัดนี้ต่อสายอันนี้คือได้จากสายหนึ่งเอามาคูณหาทั้งหมด เมื่อวันนี้เอามาคูณหาเด้อชึบ ค่าเราโตตัวน้ำมันรถตัดไปโบนัสใส่เอาครับเปิดตลาดพื้นที่นี่15ตัน6,000คูณหาได้อีก30,000บวกเบิ้งบัดนี้ เบิ้งเงินมันได้กลับขึ้นมาจากที่เขาเฮ็ดเนี่ย บวก30,000นี่ เป็น63,000เลยเด้อตอนนี้63,000มานี่ขอต่อมานักวิชาการ200%ของคะแนนสายได้7,500เขาได้สายได้15,000เนาะ7,500คะแนนคูณ200% 15,000 15,000คูณหาสายได้อีก75,000นะครับบ่ทันรวมกำไรเลย ต่อมาวันนี้นัก100 EP ต่อหาซ้ายได้หา100 EP ไปเวียดนามฟรีไปขึ้นสตาร์หนึ่งอีก แสดงว่าตอนนี้เขาได้เงินมาแล้วตอนนี้ก็คือ138,000จากลงทุนแต่แสนหานะมาที่นี่บ่เบิ่งกำไรบัดนี้เอากำไรปุ๋ยเม็ดปุ๋ยน้ำไล่หน่อยๆเด้อไล่หน่อยๆเอาไล่หน่อยๆไว้ ปุ๋ยเม็ดนี่เขาลองหารใส่กันเบิ่งบัดนี้320กระสอบ320กระสอบนี่ต่อสายเฮาได้มาหาสายเฮาได้1,600กระสอบเห็นบ่1,600กระสอบแล้วก็เฮาได้ขอซ้อมร่วมปุ๋ยน้ำได้มา10ขวดต่อสายคูณหาสายเฮาได้50ขวด เนาะแล้วบัดนี้บ่เบิ่งบัดนี้ ราคาต้นทุนบัดนี้เฮาลองมาหารเบิ่งที่ ราคาต้นทุนมันถือเท่าใด นี่สหารเบิ่งตัวจริงเนาะ หารเบิ่งตัวจริง ปัจจุบันนี้มันถืออยู่10เท่าใดก็นั่นตันหนึ่ง
16,500บ่ไร
16,500บ่
เออ
ราคาสูง
16,500
16,500นะ16,500นี่ต่อตันเนาะ ต่อตันคำว่าคูณ16,500นี่มาคูณ15มันใส่เงิน247,000บัดนี้มาบัดเฮามาหารเฮาต้องหาร
320กระสอบ
320กระสอบเลย มันจะถือกระสอบละ773จุดปลายแต่ผมไล่ให้กับทุน774 เกินไล่ให้เป็นตัวเลขกลมเนาะแสดงว่าเฮาอ่ะ
อ๋อ
ราคาต้นทุนปุ๋ยเม็ด770กระสอบเนาะต่อกระสอบหนึ่งเขาขาย ไล่แต่พื้นที่600,000พ่อ ບໍ່ຫຼາຍໆກັນ 650,000 ມາຫານີ້ 685 948 บาท ໃຫ້ເປັນ 950 ເລີຍ. ສະແດງວ່າເຮົາຂາຍ 950 ບາດ ເຮົາເອົາຕົວຂາຍມາລົບກັບທຶນ ມີກຳໄລ 176 ບາດ. 176 ບາດນີ້ ເຮົາມີຄ່າໃຊ້ຈ່າຍຫຍັງບັດນີ້ ຕົວເຮົາຂາຍ ຕົວນ້ຳມົກນ້ຳມັນນັ້ນແມ່ນຢູ່ໃນ 150,000 ໄປແລ້ວເນາະ. ແຕ່ໄດ້ມາໜຶ່ງ ຕົວນີ້ຕ່າງຫາກ ໃຫ້ພະຍາບານໂລດ 20,000 ຕໍ່ກະສອບ 20,000 ນີ້ 20,000 ນີ້ ມາຫາ 685 ນີ້ ມັນຖືກແຕ່ 29 ບາດເທົ່ານັ້ນ ແຕ່ວ່າເຮົາໃຫ້ 30 ເຂົ້າໃຈບໍ່? ໃຫ້ໂລດພະຍາບານນີ້. ແລ້ວບໍ່ທັນພໍ ບັດນີ້ຂ້ອຍໄປກັບໄອ້ພວງ ໃຫ້ວ່າຂ້ອຍສ້າງມາ ໄອ້ພວງບໍ່ທັນຈັກແຜນຫຍັງເລີຍດິ. ສົມມຸດວ່າຂ້ອຍກຳລັງຊິປັ້ນເຈົ້າດິ ຂ້ອຍໃຫ້ອີກໄອ້ພວງເປັນຜູ້ຕາມຫຍັງຊ່ອຍ ໄອ້ພວງມີຈັກກະສອບ ໄອ້ພວງເອົາເບິດກະສອບລະ 20,000 ແຕ່ຄະແນນໄດ້ກໍເປັນຂອງໄອ້ພວງຕໍ່ ຖ້າມີລາຍຮັບ ໄອ້ພວງກໍເອົາຄົນມາຕົບເອົາ. ດຽວຊິພາສາງກັນ ແຕ່ຂ້ອຍບອກ ຕອນນີ້ຂ້ອຍໃຫ້ພະຍາບານນີ້ 30 ອັນນີ້ 30 ວ່າເງິນໃຫ້ເມືອງ ໃຫ້ຫຍັງ ເອກະສານມັນມີຢູ່ໃນ 150,000 ໄປແລ້ວເດ້. ນີ້ 30 ສະແດງວ່າຂ້ອຍມີຄ່າໃຊ້ຈ່າຍຕໍ່ກະສອບໜຶ່ງ ທີ່ເຮົາຂາຍ 910 ນີ້ ຂ້ອຍຈ່າຍຢູ່ທີ່ 60 ບາດ. ສະຫຼຸບແລ້ວກໍຄື ຍອດເຫຼືອສຸດທິ ກຳໄລສຸດທິ 116 ບາດ ມາຄູນ 1,600 ບາດນີ້ ເພາະວ່າປົກກະຕິກຳໄລມັນ 176 ມາລົບອອກ 60 ເຫຼືອ 116 ເນາະ. 1,600 ກະສອບ ເຮົາຊິມີເງິນທັງໝົດນີ້ 185,600 ເບິດ 1,600 ກະສອບນີ້ ມາບວກອີກນີ້ 186,600 ວ່າ 185,600 323,000 ລົບທົ່ງທຶນເຂົາ 150,000 ຕົກມາປະມານນີ້ ເຮົາໄດ້ກຳໄລໄປແລ້ວ 173,000. ບາດນີ້ ບໍ່ລວມປຸ໋ຍນ້ຳທີ່ເຂົາແຖມມາໃຫ້ຟຣີບາດນີ້ ອ້າວ ເພາະເຮົາຂາຍຢູ່ແລ້ວນີ້ ປຸ໋ຍນ້ຳນີ້ເຮົາໄດ້ກັບທຶນນ້ອຍໆ ໄດ້ແຕ່ 600 ບາດຕໍ່ຂວດ ເຮົາກໍມາຂາຍ 800 ໃຊ່ໄໝ? 800 ກັບ 8 6 38 ປະມານ 3 4 ໄລ່ວ່າ 400,000 ເຮົາຂາຍ 400,000 ປາຍໃຊ່ບໍ່ນະ? ເຮົາກໍໄດ້ກຳໄລ 200 ບາດຕໍ່ຂວດ ຄ່າໃຊ້ຈ່າຍກະໃຫ້ໄອ້ພວງຄືເກົ່າ ຜູ້ໄປນຳອີກ 20,000 ບາດໃຫ້ພະຍາບານອີກ 20 ກະຈ່າຍເໝືອນກັນ 60 ບາດ ກະເອົາ 200 ມາລົບ 60 ເຮົາເຫຼືອກຳໄລຢູ່ທີ່ 140 ບາດ ຄູນ 50 ຂວດຕໍ່ໜຶ່ງສາຍ ໄດ້ 7,000 ບັດຄູນຫ້າສາຍເຂົ້າໄປ 30,000 ບາດ ເຫັນນະ? ເຫື່ອແຮງມາໄລ່ເບິດແລ້ວອາຈານ ບວກອີກ 30,000 ສະແດງວ່າ 200,000 ບາດຜ່ານບໍ່ນີ້? ໄດ້ 236,000 ຜ່ານແລ້ວເດ້ນີ້. ບໍ່ລວມກາເຟຈ້ະ ບໍ່ລວມກາເຟ ບໍ່ລວມໂຕນັ້ນ ປຸ໋ຍນ້ຳຕົວນີ້ຍັງຄືເກົ່າ ພາວເວີກຣີນຂາຍເປັນຂອງເຮົາຕ່າງຫາກເລີຍ ປຸ໋ຍອີກ 2 ຕັນຕ່າງຫາກ. ອັນນີ້ສະແດງວ່າ ອັນນີ້ຄືຄວາມເປັນໄປໄດ້ຈິງ ເຫັນນະ? ແລະຫຼັງຈາກນັ້ນພໍບາດນີ້ ໂຕມັນດີໝ່ອງວ່າ ຄົນເຮົານີ້ມັນເຫຼືອຈັງ ຄະແນນນີ້ເຮົາເອົາແຕ່ຄະແນນລວມຂຶ້ນໄປ ແຕ່ຈາກເຈັດບັນຫາຂໍ້ນີ້ເນຍ ມາປຶບນີ້ ໄອ້ພວກຢູ່ນີ້ ເຈັດບັນຫາ ພວກກໍຫານເອົາຊ້າຍຂວາ ເຂົ້າໃຈບໍ່? ນີ້ຂ້ອຍໃຫ້ເຈົ້າເດ້ນີ້ ເຈົ້າກໍເຕີມເຈົ້າ ແລ້ວກໍຊ້າຍຂວາເຈົ້າ ເຈົ້າກໍເອົາໄປເງິນໂບນັສ ນີ້ ຄັນຈະເງິນໂບນັສ ເຈົ້າຕ້ອງມາບໍລິສັດນຳຂ້ອຍ ບາດນີ້ຂ້ອຍມາຮັບຊອກຮັບສູດເປັນເລື່ອງເປັນລາວ ຂ້ອຍເປັນລະບົບມັນກຳລັງ ເຫັນບໍ່? ບໍ່ ຂ້ອຍເອົາແຕ່ເຈັດບັນຫາລວມມາຊື່ເດ້ນີ້ ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ເອົາວ່າມາຕົບຫຍັງ ຂ້ອຍໃຫ້ເຈົ້າໄປຕົບອີກເຈັດບັນຫາ.
ดีบ่เนี่ย เกิดตั้งแต่พวกแล้วก็10คนนี่มีรหัสเบิดเพราะว่าเอาคะแนนตัวนี้ให้เขาดิคนละ500คนละ500 10คนก็5,000เนาะ10คนก็5,000มันก็ยังเหลือแต่ตกก็ว่าไปก็อยู่ใต้ล่างไอ้พวกตกเอาติพอเขาเป็นบาทเนี่ยเขาไปจากคนสายนี้คือกันสายนี้คือกันบ่ได้คอยได้เรือคนเขามีรายได้นำข่อยแล้วเวียกข่อยเดินทุนข่อยเดินแต่ว่าข่อยบ่ขาดทุน150,000เอามาส่งพวกเฮายืมอีก200,000แม่น กำไรเฮาล้วนๆอีหลี เดินซ้ายว่านี่ให้เพียงแต่หาซ้ายแค่นี้เป็นไปได้ 100% เห็นไหมนี่คือแผนที่ผมเดินแรกๆก็เดินมาใหม่ปั้นคนก่อน เอาคนหัวมาวางแผนแล้วเขาก็จะลงแต่ละซ้ายแต่ละซ้ายแต่ละซ้ายปั่นขึ้นมาแบบใดไปเลยบัดหลังจากแล้วเขาเห็นเงินน้ำเฮาบัดนี้ เขาก็เห็นของเขาเอง ระบบเขาเข้าใจ เห็นเงินเขาก็เดินเองเห็นเงินก็เดินเองเดินเองบัดนี้เขาจะมาลงทุนเขาจะเดินใหม่บัดนี้ก็ง่ายคือเก่าง่ายจังไดก็คือเท่ากับมีหน้าที่ต่อไปก็ลงทุนแต่พอเปิดตลาดพ่อ นี่ตัวเขาเอกสารรับลงเวียกเงินนี่เอาซ้ำนี่พ่อ กับสินค้าหมุนกับขึ้นมาก็ลงใหม่พ่อลงทุนรายเฉลี่ยเพียงแต่ว่า97,000กับอีก 30,000 บาทเอาไว้ตาม S2 ลงทุนแสนเดียวแต่กำไรกลับขึ้นมาบัดนี้ 250,000 บาทขึ้นไปบัดนี้ เพราะว่าเขาบ่ได้ไปตัดสูตรแล้วดิบ่ได้ยังดิ เห็นบ่เหลือนั่นพอได้เข้าใจคือเขามาเข้าใจจังถ่ายทอดวิสัยเขาถ่ายทอดเขามันก็ไปเขามันเรื่อยๆอันนี้บอกถึงว่า หลังจากเท่ากับตัวนี้มันว่าเองเนาะตัวนี้ครั้ง
อืม
เห็นบ่นี่คือการลงทุน150,000หับกำไร200,000ขึ้นไป ที่เป็นไปได้จริงอาจารย์นั่น โอเคบ่ตัวนี้
โอเค
เฮ็ดจริงอันนี้นี่บอมแล้วเขาลงก็ได้จริงแต่เพราะว่าได้กว่า15 ตันนี่
เพราะว่า ผมคิดแต่แค่ว่าตอนนี้ผมกำลังสิเฮ็ดแบบว่า ถ้าจะเอารถมาเข้าผมสิเฮ็ด S2 เอาไงซะคือ S2 Center นี่แหละ
ครับ อืม
ให้ทีมเพชรแก้วประเสริฐเราผมตั้งเป้าไว้ว่าผมใช้ค่าน้ำมันรถที่พาคนเข้ามาแล้วก็ผมจึงสิมาค่อยมาเบิ่งว่าผู้ใดสิเฮ็ดเวียกผู้ใดสิบ่เฮ็ดเวียกนะผู้ใดสิเป็นผู้ซื้อซื่อๆผู้ใดสิเป็นผู้
อ่า
อยาก ขายอยากมีรายได้นะจังสิมาเบิ่งเอาอยู่ในคอร์สจังซี่นะจังสิค่อยคัดเอา
ครับ
นะผมคิดแบบนั้นนะ
ครับ
ผมบอกตรงๆเลยซะว่าตอนนี้ผมเตรียมเงินไป40,000
อืม
ในการสิขนคนเข้ามานี่
ครับ
แต่ว่าสิให้ค่าน้ำมันคือเขาจัดเฮ็ดเอราวัณนี่แหละ
แบ่งเป็นขอเป็นขอเนาะ
ผมว่าสิเฮ็ดแบบนี้ ครับ
นี่
ผมว่าสิเฮ็ดแบบนี้
40,000กับบ่ถึงแต่เขาเดินตามแผนยังอีกแค่101,000เอง กับ 40,000เบิดแล้วก็หมุนมาใหม่
โอ้ยสิยากหยังสิกลับเมือไทยเมือเอามูลหรือให้
<laughs>
ไม่ยากหยังเงินเนาะ
เออ
คือเขาบ่ทันได้ ผมบ่ได้คิดเรื่องปานแบบอาจารย์นะผมคิดเอาแต่แค่แบบซ้ำที่ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นไปได้แบบ
ครับ
โอ้อาจารย์ธนาเรื่องเวียกบ่คือเดิกแต่เรื่องเรียนนี่คือเดิกเนาะ
นี้สินะ
<laughs>
แม่นผมจะคิดเอาแต่แค่ว่า เพราะว่าตอนนี้ เฮาสิเอาคนมาเข้าระบบนี่เฮาจะเอาคนมาเข้าคอร์สเอาระบบ P125 นี่แหละแต่ว่า
ครับ
เฮาสิต้องลงทุนแค่ ถ้าผู้ใดเอาคนเข้ามา15คนเฮาสิซอยค่าน้ำมันรถสินะคือเฮ็ดน่าสิขนเข้ามานี่
อืม อาจารย์ก็ลองวิเคราะห์ความเสี่ยงนำแหละ
อืม
วิเคราะห์ความเสี่ยงนำ
แม่นผมก็วิเคราะห์ไว้อยู่ว่า
ครับ
สิยอมเสียเงิน3-4หมื่นนี่นะลองเบิ่งอย่างน้อยๆก็ได้3-4หมื่นนี่ถ้าได้ คนมาเฮ็ดเวียกจัก3-4คนนี่ก็ผมก็คิดว่ามันอาจจะคุ้มนะ
ครับ
เออ
ตอนนี้ลองสแกนหาคู่ค้าแบบนี้
อืม
หาซ้ายนี่ให้ได้ นี่นะให้บอกที่จริงอะเป้าหมายให้กระตั้งปี125คือให้เจ้าหาสายตัวเมื่อกี้แต่ก็ลงทุนคือข่อยเฮ็ดเมื่อกี้นะ ให้มันเกิดจะได้จากกับ passive แล้วแต่ว่าปัดพ่อมันแปลความเข้าใจของประชาชนออกไปคือกันกูเก็บไผก็ได้เขาแต่เป็นพี่น้องกูเข้ามาแล้วก็ตัดสูตรให้แล้วว่านั่งจะโกจะเคได้กัน
อืม ได้บ่
อีหย่างเก่า ผีเต็มกี่แห่ยังหลอกแล้วบ่มีหยังเกิดขึ้นนะไม่เสร็จแล้วก็ผู้นั้นก็บ่ไปลงน้ำเขาอีกเลยบ่เฮ็ดอีกเลย
ขอแต่มีชีวิตอยู่มัน <laughs>
เอ อ เห็นป่ะ แต่ว่าถ้ามาบริษัทเนี่ยบริษัทกันนี่มันเป็นผาบริษัทแต่ว่าตัวเจ้ามันบริษัทเก่งลองวางแผนนี่แม่
ที่จริงเนี่ยเฮาก็น่าจะเดินตามรอยบริษัทแบบนี้สิได้
เออ
คันเฮาเดินตามรอยแบบนี้สิมันก็มีโอกาสได้ล่ะว่า
มันได้อาจารย์นี่แต่ว่าคือว่าแล้วว่านี่กลุ่มนี่มันไผที่จะตามยอดเขาเอาคนตามยอดก่อนแล้วก็เฮานี่เป็นคนเปิดตามเขาแหละ
เออ มันก็มีโอกาส อืม
จากนั้นมันก็ต้องได้ถ้าเฮาเดินแผนนี่นะแต่บ่มีพลาดหรอกแต่ให้เดินแผนเดี๋ยวนี้ได้แต่ว่า
อืม
คือผ่านมาคือว่า เขายังเข้าใจว่าเอาหาคนมันไผก็ได้ขอแต่กูจับมานะแล้วกับเพอๆอยู่เฮือนเรียนกันใส่หลายอยู่บ้านเดียวกันบ้านนี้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 ซื่อๆอ้าวเขาก็บ่คิดว่าอีกผู้นึงนี่เขาเอาเขตนี่
อืม
เขตนี้เมืองนี่ตัวนี้มอบให้เขาอนาคตแล้วอีกผู้นึงนี่เมืองตัวนี้นี่ก็อีกผู้นึง
อืม
บางคนบอกแต่ข่อยบ่มีมันบ่แม่นดอกเด้เจ้าสมัครมาเจ้าคิดหาแต่คนเก่าเจ้าฮู้จักซื่อๆเนาะ ก็ลองคิดเฮาบ่เคยเฮ็ดเครือข่ายมาก่อนเฮาสิไปหาไผอ่ะ หั่นน่ะ
เอาบัดนี้ว่าก็เบิ่งคือค่าใช้จ่ายเรามีแต่จ่ายให้นายบ้านก็20,000เนาะ
ได้ซ้ำแหละ 20,000
กับนายหน้านี่ก็20,000
20,000นั่นน่ะคือคนเฮานี่
ต่อไปเออคือคนเฮา
คนที่เขาจะปั่นนะ
เออ
คนที่เขาจะปั่นให้เขา 20,000
แต่ว่าหาสายเขาสอบมีแต่เฟ้นมามีแต่หาคนนี้หาคนแล้วก็ไปปั่นซอยเขาอีกให้มันได้
แม่น
แม่น
อีก10คนนะ
หลังจากเขาบรรลุแล้วปั๊บต่อไปเขตนั้นทั้งหมดให้มันมอบให้เขาบัดนี้เพราะว่าไต่รางที่เขาเก็บปัญหาเขาเอาคนในเหมาะสมมาต่อยเขาเลย
อ่าๆ
แล้วเขาเห็นเลยให้เขาคุมเองบัดนี้แล้วฝึกเขาเป็นวิชาการเดินเองบัดนี้เนาะ
นี่ คือที่ผมลงคู่มือนี่
ปีต่อไปเขาก็เก็บเองเขาบัดนี้เนี่ย
ที่ผมลงคู่มือนี่ผมก็ยังใส่ตัวนี้เด้โต๊ะ150,000นี่ให้กับ
ปีต่อไปเขาจับเองเขาบ่ต้องไปยุ่งอีกปีต่อไปเพราะว่าเขาได้ 200% เขาไม่เฮียนเข้าใจเขาจะได้อยู่แล้วค่าวิชาการ
กสิกรรมแล้วก็ให้
อ่าๆ
เห็นบ่
ให้ 50,000ก็ได้บาท
ข้ อต่างๆที่ว่าผลประโยชน์เฮาได้สูงเฮาบ่ได้บอกเขาได้
ผมบ่ได้มาเอานำบริษัทแต่ว่าผมจ่ายเองนะ
เออบ่ได้ว่า
คือคนลองไปพวกเขาเรียกว่านี่ข่อยสิปั่นจะเป็นนี่เป็นนี่เด้อข่อยสิตัดสูตรตัวนี้ให้เจ้านี่แต่ว่าเขาต้องลงเหวียนกันก่อนแต่บ่แม่นเขาตัดก่อนได้ให้เขาเห็นเงินก่อนเขาจะพาไปตัดแต่ว่าข่อยคือว่าข่อยจะตัดคือ
บัดนี้เจ้าไล่
ตัวเลขอะตัวเลขทิพย์นะบ่ทันเป็น
เออๆ
เงินจริงนะ
เจ้าไล่ให้เขาปุ๋ยสอบหนึ่งบัดตัวน้ำนี่เจ้าไล่ให้เขาเท่าใด
เข้าใจบ่ แทนเหมือนกัน
สอบ20,000คือกันโดด
เช้าวันเหมือนกัน
บัดราคาขายเอาไปราคาขายเท่าใดขายตามปกติบ่ตัวปุ๋ยน้ำกาแฟ
ปุ๋ยน้ำข่อยเขียนเมื่อกี้บ่ข่อยเขียนเมื่อกี้800
ได้ 800
มันเป็นตัวแถมน่ะไม่ได้เต็มๆพุ่น
แต่ว่า
มันไปขาย 600,000 5
ตัวแถมน่ะ
ที่จริงอาจจะไปขายเป็นพันโดยเขามาคอยคิดไว้ลินซื่อๆคอยจะคิดแบบว่าขาดทุนไปก่อนสิเขาจะบอกผมไม่ค่อยคิดนะ
600,000 เออคิดไว้ดีซื่อๆ เออแต่ว่าพวกกาแฟเราก็ได้ให้เขาตอนถุงละ20,000โลดเนาะ
โอ้กาแฟกูทุกตายทุกสาบอ่ะ
ຄົນລະ 10,000.
ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ໄລ່ໃຫ້ເດ້ ເມື່ອກີ້ຂ້ອຍຂຽນໃສ່ ຂ້ອຍໄລ່ແຕ່ປຸ໋ຍເມື່ອກີ້ຫັ້ນ.
ຄິດປັບກໍລົບເຈົ້າ.
ຂ້ອຍລົງຫັ້ນ ປຸ໋ຍນ້ຳກໍບໍ່ໄດ້ໃຫ້ເດ້ ເອົາໃຫ້ແຕ່ປຸ໋ຍເມັດຢ່າງດຽວ.
ແລ້ວແຕ່ນະ ຄວາມໝາຍນະ ແຕ່ເມື່ອກີ້ນີ້ຄືລັກສະນະວ່າສີ ລັກສະນະວ່າຖາມມັນເປັນແບບນັ້ນຫັ້ນ ບໍ່ແມ່ນວ່າເອົາຄືຂ້ອຍ ຕົວນີ້ມັນແລ້ວແຕ່ເຈົ້າເວົ້າກັນໄດ້. ແຕ່ວ່າລັກສະນະ ຄັນຂ້ອຍຄິດໃຫ້ປຶບ ມັນລັກສະນະເຈົ້າເຮັດຂອງຂ້ອຍນີ້ ແຕ່ຂ້ອຍກໍບໍ່ຂາດທຶນ ຄວາມໝາຍນະ. ແຕ່ຄັນວ່າເຮົາໄປລົມກັນຖືກໃຈກັນກໍແລ້ວແຕ່ເຮົານະ ຄວາມໝາຍນະ.
ການລ້ຽງບໍ່ປຸ໋ຍນ້ຳ ດຸນເທົ່າໃດເຮົາກໍສາມາດໄດ້.
ແຕ່ວ່າການຄິດຂອງຂ້ອຍ ຂ້ອຍຊິຄິດວ່າເຂົານີ້ຄຸ້ມຢາກເຮັດໂລດ ຂ້ອຍຄິດນະ ແຕ່ວ່າເຮົາຫັ້ນຂາດທຶນບໍ່? ມັນກໍບໍ່ໄດ້ຂາດທຶນເດ້ ເພາະວ່າບໍ່ໄດ້ຂາດທຶນ.
ແຕ່ໃຫ້ 30,000 ຍັງບໍ່ຂາດທຶນ.
ບໍ່ໄດ້ຂາດທຶນ.
ມັນບໍ່ໄດ້ຂາດທຶນ.
ຄະແນນມາເຮົາຕ້ອງ
ແຕ່ວ່າເຮົາຊິກາຍເຂົາບໍ່
ຄະແນນມາຕ້ອງລົງໃຫ້ເຂົາ.
ມັນແລ້ວແຕ່ເຈົ້າຊິປັ້ນເຂົາບໍ່ ເຈົ້າຈະເອົາເຂົາຫ້າຄົນ ເຈົ້າບໍ່ລົງໃຫ້ເຂົາໄປເຊັນເຈົ້າ.
ຄະແນນມັນກໍຊິໄປໃສ ມັນກໍຊິຂຶ້ນທັນ
ຄືເກົ່າ. ແຕ່ວ່າເຈັບບັນຫານີ້ ຕົວຢ່າງຂ້ອຍໄປກັບໄອ້ພວກ ໄອ້ພວກລາວໃໝ່ໆ ລາວບໍ່ເຄີຍເຄື່ອຂ່າຍ ເອົາ ຂ້ອຍຊິລົງໄອ້ພວກວ່າ ໄອ້ພວກ ຕອນນີ້ເຮົາມີເປັນ ທຳອິດຂ້ອຍໄປລົງຄູ່ຄ້າ ຂ້ອຍຊິເວົ້າໂຄງການກັບເຈົ້າຢ່າງດຽວ ຂ້ອຍຊິບໍ່ທັນເວົ້າເລື່ອງອື່ນ. ມີແຕ່ໄອ້ພວກມີໜ້າທີ່ເຊື່ອມບ້ານ ເຂົາມີເອກະສານຕົວນີ້ ບ້ານນີ້ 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 ໄປປຶບເນາະ ແລ້ວຜູ້ໃດຄືເຂົາໃສ່ເຂົາເປັນຕົວແທນສາຍລ່າງຂອງໄອ້ພວກ ແຕ່ວ່າໄອ້ພວກບໍ່ຕ້ອງລົງທຶນອີ່ຫຍັງ ບໍ່ແມ່ນວ່າຂ້ອຍເວົ້ານີ້ ເຈົ້າໄປເອົາແຮງເອົາໃຈເດີ ຂ້ອຍຊິລົດມາຮັບເຈົ້າ ຂ້ອຍຊິພາໄປແບບນີ້ ມີແຕ່ວ່າໄອ້ພວກຕາມຍອດກັບຜູ້ໃຫຍ່ບ້ານເດີ ຜູ້ໃຫຍ່ບ້ານເຮົາໃຫ້ 20,000 ຂອງໄອ້ພວກກໍຊິໃຫ້ເທົ່າກັນກັບຜູ້ໃຫຍ່ບ້ານ ເຕັມໄປເບິດ ແຕ່ວ່າຂອງໄອ້ພວກເກັບຈາກຄະແນນນຳ ແຕ່ເມື່ອວ່າເກັບໄດ້ເທົ່ານີ້ ແຕ່ຄັນໄອ້ພວກໄດ້ 2 ຕັນ 2 ຕັນຂຶ້ນໄປເນາະ ນັ້ນ ບ້ານນີ້ 2 ຕັນຂຶ້ນໄປ ເຮົາກໍຊິມີເສື້ອໃຫ້ເຂົາ ແລ້ວກໍເອົາເຂົາມານີ້ກໍວ່າໄປນະ ມີຄະແນນໃຫ້ເຂົາ. ແຕ່ຂອງໄອ້ພວກນີ້ ຖ້າມັນຈົບລັອດນີ້ ຖ້າເຂົາໄດ້ 16 ຕັນ 17 ຕັນນີ້ ຈະໃຫ້ໄອ້ພວກເປັນຄະນະບໍລິສັດ ດຽວນ້ອງຊິພາໄປຕັດສູດ ແລ້ວກໍເປັນບໍລິສັດໄດ້ເຮັດວຽກໄປເລື້ອຍ. ໄອ້ພວກວ່າເອົາບໍ່? ໄອ້ພວກວ່າເອົາ ແຕ່ຕອນນີ້ເຂົາບໍ່ທັນເຊື່ອເຈົ້າດອກ ເຂົາບໍ່ທັນເຫັນພາບຈິງ. ນັດກັນ ຂ້ອຍພາໄປເຮັດເດ້ ເຂົາບໍ່ໄດ້ໃຫ້ບອກໃຫ້ເຈົ້າໄປເຮັດ ແຕ່ວ່າແມ່ນຈົບແລ້ວໄປເຮັດໃຫ້ໄອ້ພວກ ເຂົາບໍ່ໄດ້ວ່າຈັ່ງໃດ. ໝາຍວ່າຂ້ອຍກໍໄປຮັບຕາມນັ້ນ ຂ້ອຍກໍເບິ່ງໄປເຮັດແຕ່ລະສາຍ ຂ້ອຍກໍໄປເຮັດໃຫ້ເຈົ້າເຫັນອີ່ຫຼີ ໄປເວົ້າແລ້ວກໍຂາຍ ເຈົ້າກໍເກັບອີ່ຫຼີນີ້. ບັດນີ້ເກັບ ບັດນີ້ເບິ່ງກາເຟເຂົາບັດນີ້ ເບິ່ງກາເຟເດີ ຂ້ອຍຖືໄປຂ້ອຍຂາຍເບິດແລ້ວບໍ່? ຂ້ອຍຖາມ ຂ້ອຍໄປໄອ້ພວກເຫັນບໍ່ກາເຟມັນຂາຍໄດ້ ໄອ້ພວກຢາກຂາຍແບບນີ້ບໍ່? ໄອ້ພວກຢາກໄດ້ກຳໄລແມ່ນບໍ່? ໄອ້ພວກລົງທຶນນີ້ໄດ້ ເຫັນບໍ່? ຂ້ອຍເຮັດຢູ່ໃນຢູ່ສະຫວັນນະເຂດ ໄອ້ພວກລົງທຶນກຳໄລໃຫ້ໄອ້ພວກເບິດ. ແມ່ນບໍ່? ຂ້ອຍເຮັດ ຂ້ອຍກໍຂາຍ ຈະໄປຂາຍ ຜູ້ຊ່ວຍຈະກໍຕິດຂ້ອຍອຳດຳອຳດຳຕິ ບັດນີ້ພໍຈະມີຜົນປະໂຫຍດ ເຫັນບໍ່? ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ເອົາເອງເດ້ ຂ້ອຍໃຫ້ເຂົາເບິດ ແຕ່ວ່າສະຫຼຸບແລ້ວທັງໝົດນັ້ນ ມັນກໍກັບຄືນມາຄືເກົ່າ ເພາະວ່າຢູ່ໃນໂຄງສ້າງທີ່ເຮົາຂຽນໄວ້ ເຫັນບໍ່? ບໍ່ແມ່ນວ່າເຮົາໄປເອົາຂອງເຂົາ ແຕ່ເຮົາໃຫ້ເຂົາໄດ້ ແຕ່ວ່າເຂົາຈະຢູ່ໃນໂຄງນັ້ນ ຈັ່ງໃດເຮົາກໍບໍ່ຂາດທຶນ ເຮົາຂຽນໄວ້ນະ. ແຕ່ວ່າໃຫ້ເຂົ້າໃຈວ່າເຮົາຕ້ອງມອງໃຫຍ່ ມັນຈະມາສູງຫາໜ້ອຍ ຊັ້ນສຸກ ມອງພາບໃຫຍ່ກ່ອນ ຈັ່ງມາດຶງຫານ້ອຍໆ ບໍ່ໃຫ້ມອງນ້ອຍໆໄປຫາໃຫຍ່. ຄັນມອງນ້ອຍໄປຫາໃຫຍ່ ເຮົາຈະທໍ້ໄປຫຍັງ? ໄປໂຕນີ້ເສຍເງິນແລ້ວບໍ່ໄດ້ຫຍັງ ແມ່ນບໍ່ລະ? ນ້ຳມັນກໍເຕີມເດີ ກິນເຂົ້າອີກ ໂຮງແຮມນີ້ຄືນນີ້ຈັກຊິເທົ່າໃດຫັ້ນນະ. ໝາຍວ່າບໍ່ທັນມີຫຍັງກໍຄືມັນກໍທໍ້ຕົວະ ເພາະວ່າເຮົາມອງຈາກນ້ອຍໄປຫາໃຫຍ່ ມັນຕ້ອງເຂົ້າໃຈໂຄງສ້າງວ່າ 150,000 ນີ້ ເຮົາຕ້ອງເຮັດຫຍັງ ແລ້ວເດີນຕາມແຜນຕົວນີ້ເຜື່ອໄວ້ ເຜື່ອໄວ້ຈັ່ງໃດນະ ແລ້ວມັນຊິໄດ້ແບບນີ້. ເຮົາຕ້ອງມອງຈາກໃຫຍ່ມາຫານ້ອຍ ເຮົາຊິບໍ່ທໍ້. ແບບຂ້ອຍເຮັດທຸລະກິດນີ້ ຂ້ອຍໄປ ບັດຄົນບໍ່ເຂົ້າໃຈ ເຂົາເລີຍວ່າ ໂອ້ຍ ນຳປະທານເນາະ ລາວກໍມີເງິນ ລາວກໍໃຫ້ທີ່ໃດຕິ ເຫັນບໍ່ ຄືໄປກັບໄອ້ຍອດຕ່າງໆ ມັນບໍ່ແມ່ນ. ຄູ່ມື້ຂ້ອຍໄດ້ກຳໄລຈາກເຈົ້າເທົ່າໃດ ເພາະວ່າຂ້ອຍປັ້ນເຈົ້າເກີດເສັ້ນທາງຂ້ອຍ ຂ້ອຍກໍໃຫ້ເຈົ້າເຮັດ ກຳໄລເຈົ້າເບິດ ແຕ່ມັນກໍມາບໍລິສັດພຸ້ນລະ ອັນນີ້ ຂ້ອຍກໍບໍ່ໄດ້ໄປເລີຍ ຫຼັງຈາກນັ້ນມາ ເຂົາໄປຍອດມາ ອັນແລກໆກໍເຮັດຄືປະທານກໍໄດ້ທີ່ເຮົາ ກໍເລື່ອງຂອງເຈົ້າແຫຼະ ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ຍອມເຂົ້າໃຈແບບນີ້. ຄັນເຈົ້າເຂົ້າໃຈຄືຂ້ອຍ ເຈົ້າກໍສະບາຍ ເຈົ້າບັດບໍ່ເຂົ້າໃຈຄືຂ້ອຍເຮັດ ຂ້ອຍກໍຂີດທາງມັນມາແບບນີ້ເດ້. ຄືວ່າມອງຈາກໂຄງການໃຫຍ່ລະ ເຮົາໄປເຮັດໂຄງການນ້ອຍ ຢ່າມອງນ້ອຍໆ ແລ້ວກໍເຮັດໃຫຍ່ໆ ມັນບໍ່ໄດ້ ມັນເມື່ອຍ ມັນທໍ້ ເພາະວ່າມັນເສຍໄປເດ້. ຄົນບໍ່ຢາກເສຍ ນອນໂຮງແຮມໃຫ້ເຈົ້າໄປ ຊິວ່າເທົ່າໃດກໍບໍ່ໄດ້ເນາະ ເກີດວ່າຄິດໄປນຳຫັ້ນນະ ເຮັດໄປນຳ ແລ້ວຄິດໄປນຳ ເສຍອີກແລ້ວ ເສຍອີກແລ້ວ ມັນກໍເຊົາ ຕົວບໍ່ຢາກໄປ. ແຕ່ຈິງອະ ເສຍຫັ້ນມັນຢູ່ໃນບົດວິພາກເຮົາ ເຮົາແລ້ວວ່າເຮົາຊິເສຍເທົ່າໃດ ໄດ້ສ່ຳໃດ ໄດ້ ເຮົາຄິດໄວ້. ບັດນີ້ເຮົາກໍບໍ່ທໍ້ ຕົວເຂົາໄປເປີດ ເອົາໂລດ ເຂົາວ່າ ກິນໂລດນະ ເອົາໂລດ ລຸຍໂລດ ເຂົາວ່າຕິ. ອັນນີ້ເຜີໆເງິນເຂົາບໍ່ໄດ້ຖືໄປເປີເຊັນຫາດອກ ເຂົາຂາຍກາເຟໄດ້ ເຂົາກໍໝູນມັນມາຄືນແມ່ນບໍ່ລະ? ຂາຍກາເຟໄດ້ ເຂົາກໍໄດ້ກຳໄລກາເຟນີ້. ບາງຄົນວ່າປະທານລາວບໍ່ເອົາຫຍັງດອກ ຂາຍໄດ້ກໍຍັງເອົາເງິນໃສ່ ໃນງົບ 150,000 ກູນັ້ນແຫຼະ <laughs> ກໍໝູນໄປໝູນມາໝູນໄປ ເຂົາເຈົ້າຈັ່ງຊີ້ຊະ ເຂົາໄປກາຖິ້ມ 150,000 ເພື່ອຂ້ອຍຊິເອົາ 200,000 ນັ້ນຄືເລື່ອງລາວຂອງມັນ ເຫັນບໍ່? ສຸດທ້າຍບັດທັດສະຫຼຸບມາເບິດວ່າ ໄດ້ຄືນມາເບິດ ອາຈານ 150,000 ກໍໄດ້ຄືເກົ່າ ກຳໄລ 200,000 ໄປແລ້ວກໍບັດຫຼັງຍັງກໍໄດ້ກຳໄລໄປເລື້ອຍນີ້ ອັນນີ້. ແຕ່ວ່າເຮົາຕ້ອງຄິດ ຄັນເຮົາເຮັດເອງຄົນດຽວ ຄືສັນຕິສຸກຖາມເມື່ອກີ້ເດ້ວ່າ ຄັນເຮົາບໍ່ປັ້ນເຂົາ ເຮົາໄປ ສຸດທ້າຍມາ ບັດປີຕໍ່ໄປນີ້ ສັນຕິສຸກເຮັດເອງຄົນເກົ່າ ຄືເກົ່າ ມັນກາຍເປັນແອັກທີບ. ປີໜ້າບໍ່ ແຕ່ຄົນກໍບໍ່ເກີດ ຕັດສູດໃຫ້ໃຜບັດນີ້ ຕັດສູດໄປແລ້ວເຂົາກໍໄປໃສ່ຫູດກາເຟບັດນີ້ ອັນນີ້ ເຫັນບໍ່? ມັນບໍ່ມີຄົນຕໍ່ເດ້ ຄັນເຮົາບໍ່ ເອີ້ນວ່າເຮົາພາເຮັດທຸລະກິດຈາກການຄ້າຂາຍ ແຕ່ເຮົາສອນເຂົາໂດຍໃຫ້ເຂົາເປັນບໍລິຫານເອງ ໂດຍທີ່ແບບເຮົາບໍ່ໄດ້ສອນຄຳເວົ້າ ຈັບມືເຮັດ ແລ້ວກໍມັນເກີດໄປເລື້ອຍ ເກີດໄປເລື້ອຍ ເຂົາກໍຕິດນະ. ນີ້ແຫຼະຄືໂຄງການເຮົາ ປະມານນີ້.
ເພາະຄ່າໃຊ້ຈ່າຍເຮົາສ່ວນຫຼາຍມີແຕ່ສາມຄົນເນາະ.
ແມ່ນ.
ອາຈານ ຜົມຂໍອະນຸຍາດກ່ອນເດີ.
ຄັບ.
ເພາະວ່າຜົມຈະອອກໄທ ຜົມຢ້ານລົດມັນເບິດ ມັນຊິຄ່ຳ.
ຢ້ານລົດເບິດ. ໂອ້ ອາຈານຊິໄປໄທຕິ?
ແມ່ນ ຜົມຊິໄປໄທ.
ໂອເຄ ໂອເຄ ເອົາ
ຂໍອະນຸຍາດຄັບ.
ຕາຍແລ້ວ ວ່າຊິພາກິນເຂົ້າກິນນ້ຳບໍ່ໄປຊັ້ນເນາະ. ບໍ່ຫຼິ້ນຕົວນີ້ເນາະ.
ໄປ
ບໍ່ ລາວວ່າໃຫ້ຄະນະເຮົາກິນແລ້ວກໍ
ໂອ້ ແລ້ວ
ສະແດງວ່າເງິນຕ້ອງເກັບໂຮມກັນມາຫາຈ່າຍເບິດເນາະ.
ກໍໄດ້.
ເອີ
ເຄີຍກິນແລ້ວ.
ເອີ.